สวัสดีนะคะไปเอากาแฟก่อน สวัสดีค่ะทุกคนเอากาแฟมาค่ะ มาดื่มกาแฟด้วยกันค่ะ มีขนมปังมากินนะคะวันนี้ ก่อนละ ไม่ใส่อะไรนะคะไม่ใส่เนยไม่ใส่อะไร กินขนมปังเปล่าๆ เดี๋ยวค่อยกลับไปกินข้าวเย็นนี้ ขนมปังเปล่าๆ ทานกับกาแฟก็อร่อยค่ะ อร่อยอยู่ มาค่ะ กาแฟร้อน กาแฟนมปัง <laughs> อาหารเที่ยง ขอบคุณนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ Thank you to everyone. เดี๋ยวกินขนมปังหมด เดี๋ยวพาออกไปข้างนอกค่ะ ไปชมบรรยากาศข้างนอก ข้างนอกหนาว อันนี้แว่นตาใส่ทำงานนะคะทุกคน ถ้ามีเนยก็อร่อยค่ะ ขนมปังเปล่าๆกาแฟร้อน hot coffee ใครผ่านไปผ่านมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะ ก็ไม่มีสาระอะไรมากมายนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ชมสบายสบายค่ะ ไม่เครียด ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรค่ะ พูดเรื่องคนทำงานด้วยก็เบื่อไม่อยากพูด พูดไปก็แค่นั้นแหละค่ะ เพราะว่าคนมันทำช้าเนาะ คนรู้มาก วันนี้ <laughs> ก็ถาม เข้าห้องน้ำ 20 นาที ถามเธอไปไหนมา ก็บอกเข้าห้องน้ำ 20 นาทีนี่นะ ทำงานรู้มาก อร่อย เย้ จะได้กลับเมืองไทยแล้วค่ะ พี่พี่เพื่อนๆ ทำงานพรุ่งนี้อีกวันนะคะ พรุ่งนี้ก็ไลฟ์สดอีกวันหนึ่ง ปลืนนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เพราะว่าต้องเดินทางเนาะค่ะ อาจจะไลฟ์สดตอนไปสนามบิน ตอนไปสนามบินที่ประเทศเดนมาร์กเนาะค่ะ อาจจะไลฟ์สด เพราะว่านั่งเครื่อง นั่งเครื่อง 11 ชั่วโมงนะคะทุกคน วันพฤหัสเนาะ วันพฤหัสก็เดินทางค่ะ นั่งเครื่อง11 ชั่วโมง นานมากกว่าจะถึง นอนไม่หลับค่ะ ขาไปเมืองไทยนี่นอนไม่หลับ เพราะว่ามันเป็นตอนบ่ายเนาะเป็นตอนบ่ายแล้วก็ เป็นตอนบ่าย บ่าย 2 โมง บ่าย 2 โมงแล้วก็ไปถึงเมืองไทยก็ประมาณ6 โมงเช้า 6 โมงเช้าเมืองไทยก็ที่ประเทศเดนมาร์กก็เพิ่งจะเที่ยงคืนนะคะ อาจจะได้หลับหน่อยหนึ่งช่วงใกล้จะถึงเมืองไทยค่ะ ตาก็ง่วงแต่หลับแต่ไม่หลับ จะหลับก็หลับหน่อยเดียวขาไปเมืองไทย แต่ขากลับนี่นั่งพอขึ้น เปิดเข้าเครื่องได้นี่หลับค่ะ เครื่องบินยังไม่ออกเลย หลับ เพราะว่ามันก็ตีหนึ่ง ตีหนึ่งบ้านเราเนาะขากลับเดนมาร์ก ไปจอดไว้ข้างนอก ไปจอดไว้ข้างนอก ไปออกไปข้างนอกกัน พี่ๆเพื่อนๆกินกาแฟก่อน เสื้อนะคะ เพราะว่าออกไปข้างนอกมันหนาว ไปค่ะ ไปข้างนอกกัน
Hello, YouTube, YouTube.
YouTuber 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 no.
Tjener du penge endnu?
Der får to gange.
100 kroner.
Nej, det første gang det 600 lande, og
600 kroner?
ja, og det var sidst, jeg tror det var sidste måned, det er 760 kroner. Det er godt nok. Det er bare for sjov.
Men det kan man godt tjene lidt penge, ikke? Det er okay for batteri eller
Ja.
på wifi eller sådan noget. Så det er dejligt vejr, mand.
Mhm.
Det solen skinner. แดดออกนะคะทุกคน แต่หนาว บรรยากาศข้างนอกดีค่ะ ท้องฟ้าโปร่งใส แต่ก็เมื่อเช้านี้ฝนตก น้ำยังเปียกอยู่เลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ น้ำยังมีน้ำคลังอยู่เลย บริเวณที่ทำงาน โอ้ รถบัสคันนี้สีสวยจังเลย เห็นไหมคะ มันสีชมพูเข้มเหรอ มาหาเห็ด <laughs> เห็ดไม่มีค่ะทุกคน ใบไม้ มีแต่ใบไม้นะคะ มีแต่ใบไม้ หนาว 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 เห็นไหมคะ รถบัสสีสวยมากเลย มายืนดูรถ <laughs> พามายืนดูรถค่ะทุกคน ปั๊มน้ำมันนี่ขายดีมาก เวลาหิวข้าวก็ไม่ได้เอาข้าวมาก็ไปซื้ออาหารที่นี่ได้นะคะ มีหลายอย่าง มีอาหารเช้าด้วย ขนมปัง รถแถบโน้นเยอะมากเลย จอดอยู่ตรงโน้นนะคะ เพราะว่าตึกนั้นนะคะ ตึกนั้นเป็น Kontor ค่ะ เป็นออฟฟิศเนาะ เป็นออฟฟิศ รถเยอะมาก รถบัสรถบัส รถบัสสีเหลือง มาค่ะ เอาจักรยานขึ้นรถบัสได้นะคะ ถ้าไม่มี ถ้ามันว่างเนาะ ถ้ามันว่างก็เอาขึ้นรถบัสได้จักรยาน เพราะว่าเขาจะมีพื้นที่ว่างอยู่ใส่รถเข็นเด็ก ถ้าไม่มีรถเข็นเด็กก็เอาจักรยานขึ้นได้ค่ะ วิ่งอย่างเร็ว ไปค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ Thank you to everyone for watching. See you evening. Thank you so much. Bye bye ค่ะ